เช้านี้ที่ภูเก็ตนะคะ เราสองคนตายายมา ทานติ๋มซำกันค่ะ คนเยอะมากมายลุงเปียกำลังเลือกอยู่ค่ะ
กระเป๋าเอาเปล่า
เอาลูกเล็กไหมลองชิมดู
ลูกเล็ก
จ้ะ นั่นแหละลูก อันนี้ไส้หมูสับอันนี้ไส้หมูแดงค่ะ
ไส้หมูสับ ก็อะไร
นี่ค่ะ เป็นแบบนี้นะคะมาให้เราเลือกดิบๆค่ะแล้วเอาไปให้คนนึ่งค่ะ ได้อันนี้สาหร่ายค่ะ
ฝั่งนู้นมีอะไรบ้าง
ฝั่งนี้มีนี่ไงมีซื่อไหมเขาเรียกขนมจีบ เยอะเลย เลือกเอาให้ลุงเปียเลือกค่ะ ลุงเปียกำลังเลือกอยู่ค่ะ อันนี้คือปักกุเต๋
ขนมจีบอยู่ไหน
เอาแล้วไง
ไหนอ่ะ ไหน
เดี๋ยวลุงเปียเอาไปส่งให้คนหนึ่งค่ะไป นี่ไงตรงนี้ไง นี่ไงนี่ใช่ป่ะ
ขอบคุณมากครับ
ตอนนี้กำลังกอเนี่ยตอนนี้กำลังอ๋อนี่ค่ะ วิธีการรินน้ำชาของคนจีนค่ะลุงเปียค่ะ คนมากมาย อันนี้กำลังรอค่ะอันนี้ของลุงเปียชานะคะ ลุงเปียลองชิมซิอร่อยป่ะ
นุ่ม ขอนุ่มหน่อย
มาแล้วค่ะ นั่งรอ5 นาทีคนเยอะมากค่ะ ดูหน้าลุงเปียแล้วกันว่าอร่อยไหม
ก็ รสจะเข้มข้นกว่า เบตง
เบตงใช่ไหม เขามีน้ำจิ้ม ซีฟู้ด และน้ำจิ้มเขาเป็นน้ำจิ้มที่เขาทำเองนะคะ
รสจะเข้มข้นกว่า
มาเพื่อนๆมาทานด้วยกันค่ะฟินเว่อร์ไปกับลุงเปียนะคะ
ไม่ได้ไม่อร่อย
เพื่อนดูนะคะ เมื่อกี้สองคนตายายคิดว่าจะไม่หมดค่ะ แต่ว่าเพราะว่าความอร่อยค่ะ อร่อยจริงๆค่ะ เกลี้ยงทุกอย่างเลยเห็นไหมคะ แม้กระทั่ง กาแฟ ชา หมดทุกอย่างเลยค่ะ ร้านนี้ชื่อร้านฉายเสี่ยวฟงค่ะ เขาบอกว่าแปลว่าความสดความอร่อยค่ะ ฉายเสี่ยวฟงค่ะ อร่อยจริงๆค่ะ